มาค่ะทุกคนพรีวิวเกมนี้นะคะลิเวอร์พูลเล่นในบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะคะในช่วงเวลา 4 ทุ่มค่ะ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ วันนี้ยุ้ยยังอยู่กระบี่นะคะถ่ายงานเสร็จปุ๊บเนี่ยยุ้ยต้องขึ้นเครื่องจากกระบี่บินตรงไปเชียงใหม่ เพราะพรุ่งนี้ยุ้ยมีถ่ายทอดสดฟุตซอลกันต่อติดตามกันได้ทางไทย PBS นะคะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่อง flight delay ก็คิดว่าน่าจะมีหลังเกมมาฝากทุกคนนะคะ ก็คือแบบดูเสร็จปุ๊บก็น่าจะได้ถ่ายหลังเกมมาฝากกันเลย แต่ทีนี้ไปดูความพร้อมกันหน่อยนะคะว่าสถานการณ์ทั้ง 2 ทีมเป็นอย่างไรค่ะ ไปที่ลิเวอร์พูลกันก่อนลิเวอร์พูลเองเนี่ยในการชนะเปเช่มาได้1-0 แบบสุดเซอร์ไพรส์นะคะ จากลูกยิงของฮาร์วีย์เอเลียตก็ทำให้ยังกุมความได้เปรียบ ยังอยู่ในเส้นทาง treble แชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะแล้วก็คาราบาวคัพที่จะชิงกับนิวคาสเซิลในวันที่ 16 มีนาคมนี้นั่นเองค่ะ ฟอร์มตอนนี้แข็งแกร่งมากๆนะคะ และตอนนี้คะแนนนำห่างจากอาร์เซนอลอยู่ 13 คะแนน บางนัดเองอาจจะมีฟอร์มที่ไม่ค่อยน่าประทับใจ แฟนๆ อาจจะมีบ่นกันบ้าง แต่ตอนนี้ทำสถิติไม่แพ้ติดต่อกันมา 24 นัดในพรีเมียร์ลีกแล้วนะคะ แล้วยิงได้อย่างน้อย 2 ประตูใน 18 เกมเหย้าหลังสุด ใครมาเยือนก็ต้องคิดหนักนิดนึงค่ะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้มุ่งหน้าเหมือนกันลิเวอร์พูลพุ่งสู่แชมป์พรีเมียร์ลีก ส่วนเซาท์แฮมป์ตันพุ่งหน้าสู่แชมเปี้ยนชิพตอนนี้โอกาสเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่าแต้มตามหลังโซนปลอดภัย 13 คะแนนกับอีก 11 นัดที่เหลือในฤดูกาลนี้คือเพิ่งเก็บไปได้ 9 แต้มมาทุกคนแล้วเจอกับลิเวอร์พูลในสถานการณ์ที่พวกเขาห่างกันถึง 58 คะแนนค่ะ ดูแล้วไม่น่าจะเชื่อใช่ไหมคะแต่มันคือตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงๆ และอีวานยูริชอดีตกุนซือโรม่าและโตริโนคุมเซาท์แฮมป์ตันสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น และเสี่ยงที่จะจบฤดูกาลด้วยคะแนนที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกค่ะ ขนาดเชลซีที่ว่าแกว่งๆแฟนเชลซีบอกไม่ค่อยสบายใจเลย เจอเซาท์แฮมป์ตันจะรอดไหม ก็ยังเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 4-0 นะคะ และยิ่งเกมนี้เจอลิเวอร์พูลเขาบอกว่าจริงๆว่าก็เกินต้านจริงๆ ถึงแม้ว่าจะพยายามสู้ขนาดไหนก็ตาม เกมแรกจริงๆอะที่แพ้ลิเวอร์พูลมา 2-3 เนี่ยต้องบอกว่าก็โอเคนะ แต่ว่าตอนนั้นที่เจอกันเนี่ยก็คือสถานการณ์เดิมเลยลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงเซาท์แฮมป์ตันอยู่ท้ายตาราง แล้วเนี่ยเป็นครั้งที่ 4 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่เกมเจอกันเนี่ยมันเจอกันในขณะที่ทีมหนึ่งอยู่อันดับ 1 ทีมหนึ่งอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับสวินดอนทาวน์ในปี 1993 ถึง 1994 เชลซีพบซันเดอร์แลนด์ 2 ครั้งก็คือในปี 2005 ถึง 2006 และ 2016 ถึง 2017 แล้วที่น่าสนใจเลยที่เจอกันแล้วเป็น head to head เนี่ยลิเวอร์พูลชนะ 11 จาก 13 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะคะ 2 เกมที่ไม่แพ้ก็คือแพ้0-1 ในเดือนมกราคม 2021 เสมอ 4-4 ในพฤษภาคม 2023 นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นที่เซนต์แมรี่สเตเดียม และถ้ามาเยือนเนี่ย โอ้โห เซาท์แฮมป์ตันไม่ชนะเกมเยือนพรีเมียร์ลีกที่เจอกับลิเวอร์พูลมาแล้ว 9 นัดติดต่อกันค่ะ เสมอ 2 แพ้ 7 ความพ่ายแพ้ 6 นัดหลังสุดที่แอนฟิลด์ปรากฏว่ายิงใส่ได้แค่ประตูเดียว แต่เสียให้กับลิเวอร์พูลไปถึง 19 ประตูด้วยกัน เมื่อสักครู่นี้ยุ้ยพูดถึง 58 คะแนนที่เป็นแต้มห่างระหว่างจ่าฝูงและอันดับสุดท้ายของตาราง นี่คือความแตกต่างมากที่สุด ระหว่าง 2 ทีมในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2020 ตอนนั้นลิเวอร์พูลที่ 86 คะแนน ชนะแอสตันวิลล่าที่ 27 คะแนน ก็ตอนนั้นเนี่ยห่างกันอยู่ 59 คะแนน แล้วก็จบที่ลิเวอร์พูลชนะไป 2 ประตูต่อ 0 ที่แอนฟิลด์ค่ะอ่ะ แล้วพูดถึงเรื่องของสถิติถล่มทลายขนาดนี้มีโอกาสไปแพ้ทีมบ๊วยของตารางหรือไม่อ่ะคำตอบก็คือมันก็เคยมีประวัติศาสตร์ที่เกิดเพราะอะไรลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีก 24 นัดหลังสุดก็จริงชนะ 17 เสมอ 7 ครั้งเดียวที่มีทีมที่ไร้พ่าย 24 เกมขึ้นไปต้องมาแพ้กับทีมบ๊วยของตารางนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ตอนนั้นแพ้กับวูฟแฮมป์ตันในเดือนกุมภาพันธ์ 2011 สถิติไร้พ่ายอยู่ที่ 29 เกมด้วยกัน พูดถึงโมซาลาห์กันหน่อยค่ะ โมซาลาห์เนี่ยมีส่วนร่วมกับประตู 12 จาก 13 เกมเหย้าของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ค่ะ และมีสถิติต่อเนื่อง 11 เกมเหย้าหลังสุด ตั้งแต่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งในประวัติศาสตร์ก็มีเพียงอลันเชียเรอร์ 13 นัดในปี 1995 ถึง 1996 15 นัด 1996 ถึง 1997 และเธียร์รี่ อองรี 12 นัดในปี 2002 ถึง 2003 ที่ทำสถิติได้ดีกว่า ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยถามว่าใครที่น่าสนใจน่าจับตามองหรือไม่แน่ อาจจะเป็นสาขา 2 เพื่อนมาอยู่กับเราที่แอนฟิลด์ไหมพอลโอโนชูค่ะกองหน้าเซาท์แฮมป์ตันเขาบอกว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่เล่น hold up play ได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกครั้งนี้ ในฤดูกาลนี้ที่ 44 ครั้ง เป็นรองเพียงชองฟิลิปมาเตต้า 64 ครั้ง เจอเกนสตรานลาเซนที่ 58 ครั้งค่ะ และปี 2025 เนี่ย โอโนชูทำไปแล้วถึง 31 ครั้งนะคะ มากที่สุดในลีกตั้งแต่เริ่มปีใหม่ เรื่อง hold up play เนี่ยสำคัญยังไง ก็คือเป็นเทคนิคที่กองหน้าหรือว่าแนวรุกเนี่ยใช้การพักบอลหรือว่าครองบอลไว้ลดความกดดันจากฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ถือว่าน่าสนใจนะ มันหมายความว่าอะไร ร่างกายคุณต้องแข็งแกร่งถูกไหมคุณต้องแบบบังบอลได้ดี ใช้เท้าเก่ง อ่านเกมจ่ายบอลแม่นยำ แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ เผื่อไว้เก็งข้อสอบไว้ก่อนพอลโอโนชูนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกยูแซวเล่น แต่ว่านี่เป็นนักเตะที่น่าจับตามองของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามองซ้ายก็จะมีใครบ้างแฮร์รี่เคนโรเมลู ลูกากู โอลิเวีย ชิรูนะ ประมาณนี้ที่เล่น hold up play ได้ดีนะคะ แต่เอาเป็นว่า line up ลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร line up ลิเวอร์พูลเนี่ยยุ้ยโฟกัสไปที่การ rotation ดีกว่าค่ะ การ rotation เนี่ยจะเป็นอย่างไรสำหรับลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูพ่อหมีอลิสงเบเกอร์ แต่จริงๆเอาเคเลเฮอร์ลงก็ได้นะ อันนี้มุมมองส่วนตัวนะคะ ส่วนขวายังไงก็ต้องเทรนต์อาร์โนค่ะ คู่เซนเตอร์เนี่ยยุยคิดว่าจริงๆ น่าจะได้ rotation จะเป็นจาเรลควันซาคู่กับเฟอร์จิลฟันไดเพราะว่ายุยเชื่ออย่างหนึ่งตามสถิติที่อาร์เนอร์จะใช้ 2 คนยืนพื้นมากที่สุดเลย นั่นก็คือเฟอร์จิลฟันไดกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะคะ ขณะที่แบ็กซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นคอสตาชิมิกานอกจากนั้นแดนกลางค่ะ แดนกลางยุยว่าแมกกาน่าจะได้พัก ถ้าแมกกาได้พักเนี่ยก็จะเป็นเคอร์ติสโจนส์คู่กับไรอันกราเฟนแบร์ขณะที่ซาร่าก็ประจำการฝั่งขวาฮาวิเอเลียที่ทำประตูได้ในเกมชนะเปเชก็จะได้แทนตำแหน่งโดมินิกโซโบสไลโซโบก็จะได้พัก ส่วนฝั่งซ้ายหลุยส์ดิอาซจะเล่นตามถนัดและหน้าเป้าดาวินนูนเยสจะได้ออกสตาร์ทนั่นเอง มุมมองส่วนตัว rotation แต่คิดว่าคุณภาพเราดีพอแล้วก็จะผ่านเกมนี้ไปได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่ ขอให้จบด้วยการที่ เราเก็บ 3 แต้มได้ แล้วก็ยังคงสามารถที่จะกดดันอาร์เซนอลได้นะ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขามีเกมที่ต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนล่ะคะคิดยังไงกับเกมนี้กันบ้าง คิดว่าเราจะผ่านไปได้แบบสบายๆไหม หรือว่า rotation แล้วแต่ก็ยังคงต้องลุ้นอยู่ดี